สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็เริ่มไปได้เกือบครึ่งทางแล้วนะครับเพราะว่า SUZUKI CLYSTAL หนึ่งร้อยสิบนะครับวันนี้เมื่อวานเราพ่นสีรองพื้นวันนี้เราพ่นสีจริงชิ้นงานก็เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยรอสีแห้งน่าจะเป็นพรุ่งนี้เราจะทิ้งไว้ประมาณสองวันนะครับแล้วเราก็ค่อยประกอบนะครับ มาดูสีเพราะว่า มันจะมีสามสีที่ใช้อยู่นะครับของ SUZUKI CLYSTAL มันจะมีสีดำแล้วก็มีดำเมทัลลิกแล้วก็มีสีบอลนะครับที่เราใช้อยู่นะครับสามอย่างเลยนะครับเพราะว่าแล้วก็ชิ้นงานของคริสตัลมันจะเยอะมากนะครับ ชิ้นงานเยอะมากนะครับ ใช้สีเยอะมากเปลืองหน่อยนึงนะครับแล้วก็เลยนานหน่อยกว่าจะเสร็จ เดี๋ยวมาชมผลงานกันนะครับ ว่าเราพ่นสีอะไรเข้าไปบ้าง นะครับ นะครับชิ้นงานก็เป็นสีดำ เงานะครับสังเกตเงาได้ สังเกตความเงานะครับ สังเกตความเงานะครับ จะเห็นมือผมอยู่ใน ในชิ้นงานเลยนะครับความเงานะครับ ความเงาของ แลกนะครับจะเห็นอยู่ในชิ้นงานเลย เห็นมือผมเห็นเงามือผมนะครับนะครับ เงาวิบวับ ชิ้นงานเงาวิบวับ เทคนิคง่ายๆก็คือ พ่นสีเสร็จ เคลือบแลกเลยนะครับ เมื่อวานนี้เราก็พ่นตอน กลางคืนเหมือนเดิมเราทำงานตอนกลางคืนห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งครับเราก็ยังพ่นสี นะครับจะเห็นเงาผมเลย เงาผมก็จะอยู่ในบังโคลนบังโคลนรถเลย นะครับจะเห็นเงาอยู่ในบังโคลนเลยนะครับ นะครับ ความเงาของแลก โฆษณาให้เขาหน่อย ทู เค นะครับ ทู เค ไม่ได้ค่าโฆษณานะเป็นสีดำอันนี้เราพ่นชิ้นงานเป็น เป็นสีดำเมทัลลิกนะครับชิ้นนี้ก็เป็น ดำเมทัลลิก นะครับจะเป็นดำเมทัลลิก นะครับ รถรุ่นนี้เขาจะทำไว้สองสีนะครับ พวกชุดสีเขาก็จะทำเป็นสองสีอันนี้ก็ ดำเมทัลลิกนะครับเป็นเกล็ดๆนะครับดำเป็นเกล็ดๆนะครับ ดำเมทัลลิก ดำเมทัลลิก ขั้นตอนก็ยุ่งยากนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ สวิงอาร์มเสร็จแล้วอันนี้ก็ ดุมก็เป็นสี สีบอลธรรมดานะครับอันนี้สีบอล บอลธรรมดา สีบอลธรรมดาเรียบร้อย ชิ้นงานก่อนที่เราจะ พ่นสีเนี่ยครับยิงทรายก่อน ยิงทรายจนเสร็จนะครับสมบูรณ์แล้วก็พอเรายิงทรายเสร็จเราถึง มาเก็บขัดรายละเอียดที่เราบางทีมันอาจจะเก็บไม่หมดนะครับแล้วก็เราค่อยพ่นสีรองพื้น แล้วค่อยพ่นสีจริงแล้วก็เคลือบแลกนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ เงาครับ เงาเห็นเลย เห็นผมอยู่ใน คอนโซลรถเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำเมทัลลิก นะครับ แต่ว่าผมดำนี่ผมอันนี้เปลือก ฝาข้างสองฝา แต่ว่าฝาข้างเราสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นสีออก ประกายประกายฟ้าฟ้าประกาย ประกายมุกอยู่ข้างในนิดนึง นิดนึงนะครับ จะเห็นประกายมุกนะครับ เห็นประกายมุกแวบๆอยู่นะครับ เวลาเราลากลาก นะครับท่านผู้ชมจะเห็นชิ้นงาน เป็นสีประกายนะครับแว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 บอยู่สลับมาเรื่อยๆนะครับ นะครับนิดนึงนะครับจะเห็นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าก็คือว่าชิ้นงานผม ถ้าเกิดมันเป็นสีดำเลยเนี่ยมันจะดูดุดันไปเพราะว่ามันเป็นรถ รถรถครอบครัวรถสกูตเตอร์อะไรประมาณนี้นะ ถ้าเราทำเป็นสีดำดุๆเลยอ่ะ มันก็จะดู ดุไปอ่ะเราก็ต้องใส่เกล็ดเป็นนิดนึงให้มันดูแบบสะดุดตาให้มันดูอ่อนหวานหน่อยนึงอะไรประมาณนี้ครับ นะครับประมาณนี้ครับ ชิ้นงานก็เงาอย่างที่เห็นนะครับเงาเห็น เราพ่นตอนคืนนะครับไม่จำเป็นต้องพ่นแดดร้อนอะไรไม่จำเป็นนะครับ ทฤษฎีผมก็คือพ่นเลยว่างตอนไหนก็พ่นตอนนั้นมืดกับมืดก็พ่นมืด นะคลิปก่อนๆก็เลยพ่นใต้แสงนีออนผมก็พ่นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ไม่ไม่จำเป็นนะครับ นะครับเป็นแต่ว่าเรามองเห็นหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นแล้วไม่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 จำเป็นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะครับว่า ใกล้จะเสร็จแล้วมันจะหมดงบไปเท่าไหร่นะครับต้องซ่อมอะไรบ้างต้องอะไรไปบ้างนะครับ เสียตังค์เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะเพราะว่าคริสตัลนี่รู้สึกจะ เยอะนะชิ้นงานเยอะนะครับใช้สีเยอะเปลืองเยอะนะครับแล้วเดี๋ยวมาติดตามคลิปต่อไปนะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ